ชาวเขียวค่ำเหรอ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาว
กิน
คว่ำค่ำ
อะไรนะ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดละนองละนองระยองยะลาไม่ได้
ละนอง
ละนองระยองยะลา
ละนอง
ใครมาอ่านมาร้องเพลงแทนเนี่ย
แค่ไม่นาน ตัวเอง สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญาแต่ฉันก็ทำไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไรเธอ ใจ สักที
ดูเขาขอเพลงมาคงไม่ใช่ target วงเราแล้วล่ะ ไม่มัธยม คนในวงสูงเป็นนักดนตรีรุ่นใหญ่
Oh my god
คือขึ้นคีย์อะไรมาผมต้องได้นะ
ใช่
Oh my god
Oh my god.
Music brings to the boys Come on, listen. La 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 la. You but I have to show.
That's a me. Not the man.
ไม่
Let's see. Yeah.
น้อยๆแค่วันเนี้ย
ถ้าน้อย
น้อยๆนะ
น้องจะได้ใส่เสื้อยืดแล้วก็เป็นแบบคาร์ดิแกนเบาๆเนื่องจากจังหวะที่เราเล่นวันนี้ เขาอาจจะไม่อินในแฟชั่นของเรา เพราะว่าเราค่อนข้างจะเป็น fashionista
ที่นี้จะไปที่ร้านซาเรน
ซาเลน
เฮ้ยอย่าไปใกล้ๆเดี๋ยวเขาไปล้อเขา
ตรงนี้ตรงนี้เป๊กนี่เดี๋ยวหลังล้อสวย
ขวานี่ครับนี่ครับ step นี้ step นี้ เออ นี่ครับนี่แล้ว step นี้ เยอะเลย